รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนำเสนอโดยแอปโกเจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่นและ ซีอีโอดีเด่นสปีสอนจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา2,000มืล้านถึงห้าหมื่ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็โดยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุรณหรือมีภูมิสมดุลนักวิจัยออปเปอเรชันบิ ได้สัดส่สารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดขาวจากมังคุดกระดถั่วเหลืองฝรั่งและโบโบบแล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติการสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไปสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับนี่คือรายการสุขอย่างเสรีนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดชมรายการนี้เป็นครั้งแรกก็คงต้องขออนุญาตบุคคลที่เคยชมมาหลายตอนแล้วอธิบายให้คนที่ชมครั้งแรกสักนิดหนึ่งนะครับว่าคำว่าสุขอย่างเสรีนั้นมีสองในยะครับ ในยัะที่หนึ่งก็คือว่ามีความสุขอย่างด็อเตอรเสรีขอเป็นคนที่กล้าอวดอ้างด้วยความกล้าหาญและเต็มปากเต็มคำว่าเสรีวงมนทาเป็นคนที่มีความสุขค่ะแล้วสุขอย่างไรก็อยากจะนำเอามาคุยแบ่งปันกับท่านทั้งหลายเพราะหลายๆคนที่เจอหน้าจะบอกว่าทำไมหน้าตาอาจารย์แช่มชื่นมีความสุขมีออร่าของคนที่สบายอกสบายใจมันเป็นเช่นนั้นจริง จึงจะนำเอามาพูดคุยกันส่วนอีกนัยะหนึ่งของคำว่าสุขอย่างเสรีก็คือว่าท่านมีอิสระเสรีภาพในการจะสร้างความสุขให้กับตัวท่านเองนะครับคือการที่ท่านจะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์ใดๆนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองมันอยู่ที่ท่านทำตัวท่านเองต่างหากล่ะถ้าเรารู้จักประพฤติปฏิบัติ ให้หลีกพ้นจากสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้มันก็จะทำให้เรานั้นเป็นสุขคนเราเนี่ยมันก็มีร่างกายมีความคิดมีจิตใจมีการกระทำต่างๆนาะนาะถ้าเราคิดดีเราก็มีความสุขได้ถ้าเราทำดีเราก็มีสุขได้ถ้าจิตใจเรานั้นไม่มีอะไรเป็นความขัดแยง้งวุ่นวายในใจ ที่เราบอกว่ามี c พ i อ y o u ย m ม n d เราก็มีความสุขได้เพราะฉะนั้นความคิดความเชื่อพฤติกรรมนิสัยใจคอทัศนคติค่านิยมที่เรามีอยู่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะมีความสุขอย่างไรเราพูดเสมอว่ามนุษย์เราเลือกเกิดไม่ได้ไม่มีใครเถียงค่ะมนุษย์เลือกเกิดไม่ได้แต่เมื่อเกิดมาแล้ว มนุษย์มีเจตนารมเสรีที่เลือกได้เราอยากจะเลือกทำอะไรเรามีสิทธิ์จะเลือกเราอยากจะตื่นสายหรือเราอยากจะตื่นเช้าเราอยากจะกลับบ้านทันทีที่เลิกงานหรือเราอยากจะเอ้อเระเหยลอยชายไปนู่นมานี่เราอยากจะใช้เงินแต่พอตัวหรือเราอยากจะใช้เงินแบบเกินตัวจนกระทั่งมีหนี้สินล้นพ้นตัวเราจะเล่นการพน,นันหรือเราจะไม่เล่นการพน,นัน เราจะติดยาหรือไม่ติดยาทั้งหมดเหล่านี้เราเลือกได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะเลือกวิธีการที่เราจะมีความสุขจึงเรียกว่าสุขอย่างเสรีอ่ะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการสุขที่เสรีทำแล้วท่านก็มีเสรีในการจะเลือกว่าจะทำตามไหมข้อแรกเลยต้องเป็นคนมีความสุขได้ง่าย อย่าเป็นคนที่ต้องมีอะไรเลิศเลอเพอร์เฟคลึกซึ้งเหลือเกินถึงจะมีความสุขได้อเอาแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับตื่นมาเนี่ยแค่เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแสงสีส้มแผ่ไปทั้งฟ้าแล้วก็มีดวงอาทิตย์สีแดงเหมือนกับไข่เค็มชัยยาโผล่ขึ้นมามีสายลมอ่อนๆพิ้วมา มีนกบินอยู่สักสามสี่ตัวแล้วเรามองไปแล้วเราบอกโอ้สวยจังเลยอะ่ะเห็นไหมนี่คือความสุขง่ายๆอย่าเป็นคนที่มีความสุขยากอ่ะเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นถ้าเรายังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเราเดินชมสวนเห็นต้นไม้เจริญเติบโตนะคะเห็นดอกไม้มันขึ้น แล้วเราเดินไปที่ดอกไม้นั้นถ้าเป็นดอกไม้หอมก็ก้มลงไปดมสักนิดนึงถ้าเป็นดอกไม้สีสวยแล้วก็มองแล้วก็เห็นความงามของมันนะคะอ่ะเสร็จแล้วเข้าไปอาบนะ้ำลองเอา,เอา,เอาสิ่งที่สามารถให้ความบันเทิงได้เช่นดูนดทีวีออนไลน์ขณะที่กำลังอาบนะ้ำเอาแท็บเล็ตเข้าไปด้วย หรือถ้ามีสตางค์หน่อยติดเลยค่ะติดโทรทัศน์เลยค่ะอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละอาบน้ำไปดูทีวีไปหรืออาบน้ำไปฟังเพลงแล้วหมตามก็เป็นความสุขนะพออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวแห้งไปดูที่คลอเสร็จหรือตู้เสื้อผ้าการได้เลือกว่าจะใส่กางเกงตัวนั้นกระโปรงตัวนี้เสื้อสีนั้นสีนี้ มีความสุขกับการจะปรุงแต่งตัวเองตามหลักการว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแล้วก็เสร็จแล้วดูหน้าตัวเองในกระจกเราได้ดูแลตัวเราเองไหมหน้าตาเราสะอาดเกลี้ยงเกลาไหมถ้าเราเป็นผู้หญิงและเชื่อในไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่งหน้าหน้านวลมีการใช้บลัชออน ปัดให้หน้านั้นเนี่ยมันมีสีเรื่อๆอมชมพูทาปากให้ดูอิ่มเอิบดูหน้าตัวเองแล้วก็มีความสุขออกจากบ้านไปขับรถไปดูซ้ายดูขวาเห็นอะไรดีๆมีความสุขแล้วเมื่อเราไปที่ร้านอาหารกินอาหารเช้าไม่ว่าเราจะกินอะไร จงกินอย่างมีความสุขอย่างดรเสรีคนนี้ถ้าได้กินปลาตั้งโกห้าตัวกับกาแฟหนึ่งแก้วนี้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วไม่ใช่ว่าโห้เราต้องกินหนวดเตาเขาก็ต่ายกินเปาฮื้อกินกระเพาะไอ้อก, A, กินอะไรละ่ะหูฉลามต้องกินเป็ดปักกิ่งถึงจะมีความสุขไม่ใช่เลยข้าวราดแกงกับกุนเชียงสักแท่งหนึ่งข้าวผัดพนแนงกับไอ ปลาสลิดสักตัวหนึ่งให้เราเป็นคนมีความสุขง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมนะครแล้วพอไปถึงที่ทำงานอย่ามองงานที่ทำเป็นอุปสรรคมองงานที่เราทำว่าเป็นสิ่งท้าทายให้เราทำให้ได้คุณภาพแสด,แดงคุณค่าของความเป็นตัวตนแล้วเมื่อเราได้ทำงานร่วมกับใคร เรามีส่วนในการทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมี Sense of Contribution แล้วพองานนั้นเสร็จเห็นผลงานภูมิใจแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วหนึ่งวัน8ชั่วโมงในที่ทำงานถามตัวเองว่าเราได้ทำอะไรที่มีคุณค่าแล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งนั้นกลับบ้านตอนเย็น หาอาหารถูกใจกินแต่คำว่าอาหารถูกใจไม่ได้แปลว่าต้องเป็นของแพงของดีเป็นของที่เราชอบกินข้าวเสร็จรายการโทรทัศน์ตอนนี้มีเป็นร้อยร้อยช่องก็อย่าเป็นคนเรื่องมากดูช่องนั้นก็มีดีช่องนี้ก็ขยะช่องนี้ก็หวยแตกช่องนี้ก็อะไรก็ไม่รู้มันต้องมีนะร้อยกว่าช่องนั้นที่จะเป็นช่องที่เราดูแล้วสบายอกสบายใจ เป็นช่องที่เราดูแล้วทําให้เรานั้นอมยิ้มแล้วก็สามารถที่จะเข้านอนด้วยความสุขนี่คือแตละวันตะวันสําคัญที่สุดนะคะอย่าลืมชีวิตจะมีความสุขได้ถ้าเรามีสิ่งโปรดสักหนึ่งอย่างชอบร้องเพลงชอบถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่มนุษย์ที่ไร้สิ่งโปรดเวลามีปัญหาจะมีความสุขยากแต่ถ้าเรามีสิ่งโปรดเวลามีปัญหาหันเข้าไปหาสิ่งโปรด ชอบดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนดูเลยครับแล้วความสุขจะกลับคืนมาสักครู่ครับ ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation BIM ได้ที่ BIM Health Center อาคาร a a Capital Center ชั้น30ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้าเอสแพรณารัชดาชั้น3ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์โทรสายด่วน1154หรือ02-646-4800 ่ชมครับพวกเราชาวพุทธเนี่ยนะครับเราก็ได้รับการปลุกฝังให้มีความเชื่อมันตลอดเวลาว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องทุกขังอนิจจงอนัตตาเพราะว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดในชีวิตเหล่านั้นมันไม่ได้ทําให้เราสุขสบายนะตั้งแต่เริ่มต้นแม่เราท้องก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วพอเราเกิดมาเราก็มีเสียงร้องนั่นก็แปลว,ว่าความทุกข์มันเริ่มเกิดขึ้นหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราโชคดีก็คือว่า มนุษย์ไม่เคยยอมแพ้ความทุกขเหล่านี้เรามีความพยายามในการที่จะเอาชนะความทุกข์ทั้งปวงพอเราร้อนเราก็คิดพัดลมเราก็คิดแอร์ขึ้นมาพอเราเดินทางไปไหนแล้วมันเหนื่อยเราเริ่มตั้งแต่มา้าเกวียนจนกระทั่งมาเป็นรถเป็นเครื่องบินเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่านวัตกรรมตอนนี้เรากำลังคุยกันถึงไ h a i l a ด d 4.0 ในไทแลน4.0เนี่ยหัวใจอันหนึ่งก็คือเรื่องนวัตกรรมเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมาคุยกันว่านวัตกรรมบางอย่างที่ทำให้เรามีความสุขนั้นคืออะไรเพราะนวัตกรรมที่เรากำลังจะคุยว่าเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรามีความสุขนั้นเป็นนวัตกรรมซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลดีเด็ดจากตลาดหลักทรัพย์ว่าบริษัทแห่งนี้มีนักวิทยาศาสตร์หลายหลายสาขารวมตัวกัน แล้วก็พยายามคิดค้นหานวัตกรรมจนกระทั่งกลายเป็นนวัตกรรมที่มีส่วนช่วยมนุษยชาติให้พ้นจากความทุกข์และสามารถมีชีวิตอยู่ต่อด้วยความสุขรางวัลนวัตกรรมนั้นคืออะไรแล้วเขาได้มาอย่างไรเราต้องคุยกับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับคุยกับอาจารย์พิเชษครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัลขอบพระคุณครับอาจารย์ครับเป็นรางวัลอะไรครับ ก็เป็นรางวัลที่ตลาดหลักทรัพย์เขาให้กับความสำเร็จของเราในการพัฒนาสูตรดูแลผู้ป่วยมะเร็งอ๋อค,ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาหลายสิบปีแล้วะนะฮะแต่เพิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างจริงจังแล้วก็ได้ช่วยคนเป็นพันคนมาแล้วเมื่อสองสามปีที่ผ่านมานค,คำว่าดูแลผู้ป่วยมะเร็งของอาจารย์คงไม่ได้หมายความว่าไปรักษาคือเราพูดไม่ได้ครับ ทีนี้โครงการนี้มันเริ่มต้นอย่างไรเอาตั้งแต่อาจารย์เจอนวัตกรรมจนกระทั่งอาจารย์คิดเกิดแรงบันดาลใจจะเอาวัตกรรมนี้ไปช่วยกับผู้คนวิธีการช่วยผู้คนอาจารย์ช่วยยังไงแล้วช่วยแล้วมันเกิดผลยังไงเอาเป็นขั้นเป็นตอนครับก้องย้อนถอยหลังไปไหลายสิบปีหน่อยนอาจ์นะค,คือเราเริ่มทํางานวิจัยเรื่องมงคลเนี่ยเกือบ40ปีที่แล้วแล้วก็เจออะไรที่มหาสารย์มากๆเกี่ยวกับมงคลจนกระทั่งในปี2527 ก,กี่ปีแล้ววะ,ะเกือบ30ปีที่แล้วเนาะสามสิบสามสปีที่แล้วนะครับสาปีที่แล้วเราก็ไปทดสอบสารที่เราสกัดจากมังคุดที่สถาบันมะเร็งนะครับร่วมกับดรพรพิพาพิชาผลที่ไปทดสอบนั้นก็คือปัจจุบันก็คือรองศาสตราจารย์ดรวิลาวันมาาบุษาารคัมนะครับตอนนั้นก็คือนางสาววิลาวันทำปญาโทอยู่เราก็พบว่าสารที่เราสกัดได้น,นั้นสามารถจัดก,การกับเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองเนี่ย ด้วยประสิทธิภาพที่ฉมังมาก <Okay. S 1> ประสิทธิภาพที่ดีมากเลยะนะฮะแต่ว่าแต่นั้นเป็นสิ่งที่เราพบในสิ่งในหลอดทดลองทีนี้ความตื่นเต้นตรงนั้นอ่ะมันก็เลยทําให้เราคุ้นคิดว่าเราจะทํำยังไงเนาะสักวันหนึ่งเราจะเอาสามารถใช้เข้าไปในคนได้ตอนนั้นการพัฒนาให้มันเป็นยาเนี่ยมันต้องผ่านกรขั้นตอนอของเรืของ W H O นี่สี่ขั้นสี่ตอนซึ่งมันยาวมากนะครับในขณะเดียวก,กันก็ต้องใช้ทุนมหาศาลเลยนะครับ เราก็เลยคิดว่าโอเคเราโอกาสที่มันจะพัฒนาเป็นยาเนี่ยมันคงจะยากมากเราก็พัวไปหาวิธีอื่นนะนะฮะที่มันจะง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้สําเร็จจกนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่ตอนตอนนั้นสิ่งที่เราทําเราก็มีการวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆว่าไอสารที่เราสกัดมาเนี่ยประสิทธิภาพสูงนั้นนะถ้าหากใช้ระยะยาวต่อเนื่องมันมีโอกาสที่จะสะสม อาจารย์เวลาเราเป็นมะเร็งเนี่ยเราไม่ใช้ใช้วันสองวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์น,นะคร<ม>ับมันต้องใช้เป็นปีสองปีงนะฮะเราเป็นโคร,รโคนิกดีซีสองเป็นโรคเรื้อเราถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแล้วก็ยังใช้ต้องป้องกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงว่ามันอาจจะมีการสะสมถึงแม้ว่ามันมีประสิทธิภาพดีมากแล้วก็ใช้ปลอดภัยได้ผลข้างเคียงก็ตามวันสิ่งที่เราต้องคิดต่อไปก็คือว่าเราทํำยังไงที่ให้โอกาสของการสะสมจนอาจจะเกิดปัญหาผลข้างเคียงเนี่ยมันลดลงไปนะครับ เราก็คิดถึงศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์นะครับซึ่งผมเองกับนักวิจัยก็อยู่ในห้องปฏิบัติการแล้วก็เรียนรู้ว่าเราสามารถเอาสารที่สกัดมาได้ไปผสมกับสารที่มีฤทธิ์ใกล้ๆกันหรือออกฤทธิ์คล้ายๆกันเอามาเสริมฤทธิ์กันที่อาจารย์ใช้คําว่า fortify นะครับศัพท์นี้อาจารย์ใช้นี่ผมชอบมากโดยทีนทีผมใช้ศัพท์อื่นก็เอามาเสริมฤทธิ์กันนะครับเ <c oughs> สบริมฤทธิ์กันให้มันหนึ่งบวกหนึ่งให้เป็น4 4ี 4, 4่บวกสให้เป็น1 5 1 6ไปเลยเราก็มี สารสกัดจากดำจากถัเรลืองจากฝรั่งแากบโบกซึ่งคีย์เวิร์ดที่อาจารย์ใช้นอกจากเสริมฤทธิ์อีกคำหนึ่งคือคำว่าสกัดใช่คเพราะตรงนี้แหละที่หลายคนไม่เข้าใจในะครับ คิดว่าถ้าเราไปเรียนรู้ว่างาดํามันทําอะไรกับเราได้เราเรียนรู้ว่าบังคุดทําอะไรกับเราได้เราคิดว่าทัางนั้นก็กินบังคุดสิถ้างนั้นก็กินงานดําสิรเราไม่เข้าใจคําว่าสกัดเพราะสกัดเนี่ยมันมีการสกัดเอาของดีมาใช้สกัดเอาของไม่ดีออกไปถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคนเราจะเข้าใจเรื่องของงานวิจัย <pul> uh. ที่จะนําไปสู่อะไรสักอย่างที่เป็นนวัตกรรมทางด้านอาหารเสริมคงต้องเข้าใจคํานี้ มันมีสิ่งเสริมฤทธิ์กันและมันมีการสากัดของดีมาใช้และสากัดเอาของไม่ดีทิ้งไปเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงถูกต้องเลยครับอาจารย์ครับเม <diz Testament S 1> ื่อเราเสริมฤทธิ์กับสารที่สกัดได้มาได้สี่พืชประสิทธิภาพของสารผสมมันก็สูงขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็คิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดมันน่าจะไปทําอะไรกับร่างกายให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นดูดูแลสุขภาพของตัวเราเองนี่คือความสุขเราต้องหาทางสร้างความสุขก็ ระยะหลังนี่เราก็เพิ่งจะมีการเรียนรู้ว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ดูแลสุขภาพของเราถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ร่างกายที่สมดุลเราจะดูแลสุขภาพแบบที่ไม่เป็นอะไรเลยเคยได้ยินคุณหมอเขาพูดที่รู้จักกันนะครับเขาบอกถ้ามนุษย์ดูแลได้สองเรื่องนี้ชีวิตจะมีความสุขหนึ่งภูมิคุ้มกันสองเอนไซม์เขาพูดอย่างนี้เลยครับถ้าใครมีภูมิคุ้มกันดี และมีเอนไซม์ในร่างกายที่จําเป็นและทํางานอย่างดีครับถ้ามีสองอย่างนี้ชีวิตเป็นสุขแน่นอนใช่ครับหลายคนที่ไม่เป็นสุขเพราะคุมครุ้งกันบกพร่องนะฮะทำงานมากไปหรือทํางานน้อยไปกับอีกอันหนึ่งเอนไซม์ที่จําเป็นไม่เพียงพองั้นถ้าสองอย่างนี้มีอยู่ในร่างกายเราเมื่อไหร่ชีวิตเราทางด้านความสุขทางร่างกายมีแน่นอนใช่ครับอย่างกรณีที่เราพูดถึงเกี่ยวกับมะเร็งก็คือว่า เราจะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจากที่ว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยหลั่งสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราไม่พอ,อมันโอกาสของการเป็นมะเร็งก็จะมากกว่าคนอื่นถ้าเราเกิดก่อนถ้าร่างกายเปียกเหมือนเมืองมันก็แปลว่าเรามีทหารไม่เพียงพอต่อการรุกรานของข้าศึก งั้นโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเหมือนประหนึ่งข่าศึกที่รุกรานใช่ครับเม็เดเลือดขาวเหมือนจํานวนทหารถ้ากองทัพเรามีจํานวนน้อยแล้วข่าศึกมีจํานวนมากมันก็ต้องพ่ายอยู่ดีครับถือแม้ทหารจะมีมากแต่ว่าทหารไม่มีประสบการณ์ในการรบบางท<บ>ีทหารขี้เกียจก็มีหรือมีประสิทธิภาพในการรบน้อย<ช>ก็อาจจะแพ้ได้ยิงไม่แม่นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายวิธีการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายที่เราพบก็คือไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว T helper นะฮะซึ่งเป็นตัวช่วยตัวนี้ม um uh> ันไม่ได้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งหรือจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ว่ากลุ่มตัวช่วยก็เลย T helper cell ไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับแล้วภูมิคุ้มกันที่เรากระตุ้นขึ้นมาถึงจะไปเสริมประสิทธิภาพของเม็ดเลืดขาวพชาศตก็พูดง่ายๆเป็นผู้บัญชาการในการที่จะไปสั่งการ ว่าให้ทหารรายดใดทํางานให,ให้หน,น <ะ S 1> ่วยรบและให้ทหารใดนั้นไปอยู่กองหลังซะอย่ามายุ่งอะไร,รอย่างนี้โอเคแล้วจากการที่เรากระตุ้นไม่และขาวผุ่มกันได้ฉมังมากๆนะฮะแล้วก็มีการทดสอบกันชัดเจนที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์เราให้อาสาสมัครนี่ใช้เช้า2แคปซูลเย็น2แคปซูลแล้ว15วันเราก็พบว่าช,ชัดเจนเากนช่วงที่เราจะต้องคุยกันว่าอาจารย์ไปช่วยมรุเทาชาติยังไงเอาตอนนี้ก่อน เมื่อจันคนพบสิ่งต่างๆมันคือนวัตกรรมครับขอถามนิดหนึ่งนะครการที่เราเจออะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็จะมีทั้งคนที่รับครับคนที่สงสัยครับคนที่ไม่รับครับและคนที่เอาไปดราม่าอ่มันมีเยอะนะครับางคนได้ยินบอกเอยใช่เลยบางคนบอมันก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าอยากจะขอดูรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่งส่็จแล้เบอกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลย แล้วบางคนก็เอาเรื่องนี้เป็นดราม่าในโซเชียลมีเดียอาจารย์สร้างการยอมรับตรงนี้ยังไงคือคือมันเป็นเรื่องใหม่นะอาจารย์แน่นอนศตวรรษที่21เท่านั้นนะที่คนที่คุ้นเคยกับการพัฒนาทางศัตวรรัตที่21ึงจะรู้ว่าเรามีเม็เลือดขาวเหล่านี้<ช>แล้วก็ทําหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันโดยการดุม่มเม็เลือดขาวไปฉพาเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือทดสอบให้เขาเห็น ในศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ทำตรงนั้นแล้วใช้หน่วยงานเป็น End o r er s e r ใ,ใช้หน่วยงานมาเป็นคนยืนยันใช่ครับเพราะว่าตัวเราเองยืนยันเนี่ยไม่ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาเราทาอะไรก็ตามที่มีข้อระแวงสงสัยอย่าย,ยืนยันเองนะครับต้องใช้เติร์ดพาร์ตี้ครับเมื่อไหร่เรายืนยันเองความน่าเชื่อถือจะไม่สูงแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้เติร์ดพาร์ตี้หรือบุคคลที่3ที่คนอื่นเขาเชื่อถือมายืนยันอันนั้นแหละจึงจะได้ เหมือนกับอันสังหาค่ะถ้าเกิดไปแก้ปัญหาบ้านใครถล่มเนี่ยอย่ายืนยันเองนะฮะให้สมาคมวิศวะเข้ามายืนยันว่าดูแลแล้วมันใช้ได้มันต้องเป็นหลักการอันนี้ครับอาจารย์ก็เลยไปหาสถาบันครับสถาบันศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะซึ่งก็ควบคุมโดยนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินแตอนั้นนะครับมีหมอไหมอ๋อหมอเข้ามาช่วงหลังอาจารยจะถามว่าในหน่วยงานนั้นมีหมอไหมมีครับเพราะอาจารย์คงงานหนักตรงนี้นะใช่ครับใช่ครับ จากที่เราทําตรงนั้นเราก็ได้ผลอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้มันก็เกิดถึงช่วงที่ว่าเอาเราจะไปใช้กับคนได้ผลหรือเอาละมเมื่อเขารับแล้วสิ่งนี้ถ้าเราทําแล้วอาจารย์เก็บไว้ในตู้สีเทาเหมือนงานหลายๆชิ้นในบ้านเรามันก็นคงได้ไม่ได้อ,ไอาจารย์ก็เลยต้องเอาไปช่วยมนุษยชาติใช่ครับอาจารย์เอาไปช่วยยังไงครับก็ได้มีการทดสอบกับคณะแพทยศาสตร์นะครับก็อาจทากับอาสาสมัครซึ่งมีปัญหามะเร็งขั้นสุดท้ายขั้นระรัง ผ่านการทําเคมีขายแสงมาแล้วสองรอบแล้วไม่ได้ผลแปลว่าอาจารย์เอาคนที่พูดง่ายๆว่าถึงที่สุดแล้วใช่ครับหมอปล่อยแล้วหมอปล่อยแล้วบางคนหมอกําหนดวันตายใช่ไหมใช่ครับไม่เกิน3มเดือนอ่าเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มันแค่ๆว่าก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วอันนี้เป็นการทดลองอีกทางหนึ่งยังไงก็ช่างวะถ้าตายก็เท่าทุนถ้าไม่ตายก็กําไรถูกไหมเพราะว่าหมอกําหนดแล้วว่ามันก็ต้องตายมันก็เท่าทุนน่ะสิ่งที่เรา กำหนดไว้ในโครงการที่เราทํากับคณะแพทยศาสตร์ตอาน,นั้นก็คือว่าเราจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเหล่านี้ซึ่งอยู่ในขั้นที่ทรมานมากได้ไหมหรือไม่ซึ่งผลการทดสอบก็ยืนยันชัดเจนว่าเรายกระดับคุณภาพชีวิตของทุกๆคนที่เข้ามาในโครงการเพราะน้นผลของอาจารย์ก็คือหนึ่งคลายทุกมีความสุขเพิ่มขึ้นใช่ครับ,รบสองความสุขที่ได้นั้นยืดไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ครับจะยืดไปปีสองปีมันก็ยังดีกว่าไม่ยืดเลยใช่ครับนะ เพราะอย่างบางทีบางทีคนเทพหลายคนก็พูดบอกว่าฉันไม่อยากตายฉันรอดูที่รถไฟฟ้าเสร็จทุกสายนะบางทีเราก็ต้องรักษาชีวิตเราไว้เพราะเราไม่รู้ไอ้นีสามปีไอ้ดีห้าปีบเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยชมพูดแดงแดงอ่อนเขียวส้มอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากจะอยู่ดูนะใช่ครับอยู่ดูวันที่เครือข่ายมันเสร็จทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขและความสุขที่เราคิดว่าจะถึงเท่านี้ก็หมดแล้ว มันยืดไปได้อีกหน่อยมันก็เป็นความสุขที่เพิ่มขึ้นคือตรงนี้มันเราเห็นผลตรงนี้เราก็คิดว่าเอะคนก็ยังย่งไม่เชื่อแล้วเราพูดไม่ได้ด้วยถ้าเราบอกว่าโอเคเรารักษาทําให้คนป่วยที่เป็นขั้นสุดท้ายนะคุณภาพชีวิตดีเขายืดไปเยอะโดนแน่ถ้าพูดต,งตรงๆอย่างนี้โดนแน่วันสิ่งที่เราหาวิธีการพูดคือเอาละสิ่งที่เราทําได้ก็คือเราเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มชีวิตให้กับเวลาแล้วก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต ก็หมายความว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้นอยู่อย่างมีคุณภาพใช่ครับนะอย่างที่เราบางคนก็พูดบว่าอายุยืนไม่ยืนฉันไม่กลัวฉันขอเวลาที่ฉันอยู่เนี่ยฉันเดินเหินด้วยตัวเองได้อยาให้ใครมาอุ้มเข้าห้องน้ำก็แล้วกันนั่นมันก็คือประมาณนี้เพราะฉะนั่นคือการอยู่อย่างมีคุณภาพก็คือมีความสุขใช่ครับ และในขณะเดียวกันถ้ามีคนก็บอกว่าเราอีกสามเดือนตายหกเดือนตายถ้าเรากลายเป็นหนึ่งปีตายสองปีตายมันก็คือยืดออกไปก็เพิ่มชีเพิ่มเวลาให้กับชีวิตนนแล้วตอน <khi> ท้ายด้วยว่าในหรือไม่ชีวิตใหม่มันก็ทําให้ชีวิตมีความสุข,ขครับเอาละนั่นคือนวัตกรรมนวัตกรรมมาช่วยคนครับครั้นี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ได้รับพิจารณาให้ได้รางวัลครับก็หลังจากที่ได้มีผู้บริโภคประเด็นป่านนี้ แล้วเราได้ช่วยคนเป็นพันคน <c oughs> นะครับก็จากการที่เรายืนในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่าเออลองส่งนวัตกรรมมาให้ดูซิเราก็ส่งผลการทดสอบประวัติของการทํางานทั้งหมดเลยนะฮะ <c oughs> แล้วการคุณ <c oughs> ง่ายๆมีหลักฐานยืนยันใช่ครับทุกอย่าง documentation <c oughs> มีการบันทึกชัดเจนได้มีการจําหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดประเทศไทยในต่างประเทศแล้วกร้าางผลประกอบการช่วยคนเท่าไหร่ ช่วยชาวสวนอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วในที่สุดก็เมื่อวันที่วันที่สองกุมภานี่เองนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็พิจารณาให้เราเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมดเด่นโดยใช้งานนี้ครับ<อ>คือนวัตกรรมนี้แหละครับสรุปก็คืออาจารย์ค้นพบสิ่งใหม่รสรุปก็คือสิ่งใหม่ที่อาจารย์ได้นั้นเป็นความภาคภูมิใจว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทยครับสิ่งใหม่ที่อาจารย์ทํามาได้นั้นเป็นสิ่งเอาไปช่วยเหลือมนุษยชาตินะครับ แล้วก็ไอการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นทําให้คนมีความสุขมากขึ้นนี่แหละค่ะคือสิ่งที่มีความคู่ควรกับรางวัลเพราะคนเราเนี่ยถ้าเราพัฒนาอะไรขึ้นมาแล้วมันเป็นเพียงแค่ความภูมิใจของวิชาการนะที่เราเรียกวันเป็นฮิวริสติกแวลูก็คือหมายความว่ามีคุณค่าทางวิชาการแต่ถ้ามันไม่มี practical value มันไม่มีคุณค่าในการนำเอาไปประพฤติปฏิบัติมันก็ไร้ประโยชน์ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลของอาจารย์นะคะครับ ปรึกษาปัญหาและการดูแลสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญงานวิจัย Operation BIM ได้ที่ BIM Health Center อาคาร a a Capital Center ชั้น30ได้ทุกวันจันทร์และวันพุธและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อที่ BIM Health Center ห้างสรรพสินค้าเอสพรนาดรัชดาชั้น3ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์โทรสายด่วน1154หรือ02-646-4800 เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยนะคะที่มนุษยชาติเนี่ยได้มีกลุ่มคนที่เราเรียกว่านักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์นักวิจัยนักคน้นคว้าเพราะนักเหล่านี้แหละที่มาช่วยคลายความทุกข์แล้วก็มีความสุขให้กับเราการที่มนุษย์เราไม่ยอมแพ้ธรรมชาติพยายามที่จะคิดค้น สิ่งต่างๆนานามาแก้ปัญหาที่เป็นความทุกข์ของมนุษย์มันจึงทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาความสุขได้ในชีวิตนี้ก็คือ 1. พยายามมีเงินมีทองให้เพียงพอที่จะสามารถหาซื้อเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาคลายความทุกข์ให้กับเรา 2. เป็นคนที่ติดตามเรียนรู้ว่าความก้าวหน้าทางวิชาการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมันไปถึงไหนอย่างไรแล้วก็พิจารณาว่าไอ้เทคโนโลยีเหล่านั้นที่เราเรียนรู้มาอะไรที่เราควรจะขวนขวายซื้อหามาช่วยบรรเทาเบา,บาบางปัญหาชีวิตของเราแล้วเราก็จะมีความสุขได้คนที่ไม่รู้จัก ในการจะสแสวงหาเงินทองให้เพียงพอที่จะซื้อหาเทคโนโลยีที่ให้ความสุขกับตัวเองได้ก็อาจจะต้องจมอยู่ความทุกข์เพราะปัญหาที่เป็นเหตุแห่งทุกข์นั้นไม่ได้รับการแก้ไขเราเป็นชาวพุทธนะคะเราได้รับการปลูกฝังให้รู้จักอริยสัจสี่เมื่อเรามีความทุกข์เราก็ต้อง พยายามเข้าใจว่าสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์คืออะไรแล้วเราก็ต้องหาวิธีการในการที่จะแก้ทุกข์นั้นที่เราเรียกว่านิโรธแล้วเมื่อเรารู้วิธีการจะแก้ไขแล้วก็อย่านิ่งอยู่เฉยๆจงหาโอกาสที่จะได้นำเอาแนวความคิดในการจะแก้ปัญหานั้นมาแก้ปัญหา ว่าเราจะต้องประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไรจึงจะทำให้ปัญหาที่เรามีอยู่นั้นหมดสิ้นไปอยากมีความสุขอย่าจมอยู่กับปัญหาอย่าให้ปัญหานั้นมันดำรงอยู่โดยที่เราไม่เคยจะพยายามเข้าใจบันว่าสาเหตุของมันคืออะไรแล้วเมื่อรู้สาเหตุแล้วก็อย่านิ่งเฉยโดยไม่สแสวงหาวิธีการและเมื่อรู้วิธีการแล้วจงรีบลงมือทำ อย่าเอาแต่รู้แล้วไม่ทำนะคะสำหรับวันนี้ลากนค่ะ